สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารเรียนรวมวิทย์สิริเมธี สถาบันวิทยาสิริเมธี อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันวิทยาสิริเมธี ระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบสี่ คนพระราชทานทุนพระราชทานศรีเมธี แก่นิสิตที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม เจ็ด คน พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์ที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบสอง คน กลุ่มปตท.ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาและการพัฒนาองค์ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศจึงร่วมกันจัดตั้งโรงเรียนกำเนิดวิทย์หรือเควิส ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และสถาบันวิทยาสิริเมธี หรือวิสเทค ระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาโทและปริญญาเอกขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่วังจันทร์วัลเล่ จังหวัดระยอง ที่ผ่านมาสถาบันวิทยาสิริเมธี ผลิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีความสามารถสูงไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน สร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ผลงาน เน้นผลักดันผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์จริง ผ่านโครงการวิจัยร่วมกับภาครัฐและเอกชน นำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้สถาบันได้รับการยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขณะที่โรงเรียนกำเนิดวิทย์มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาไปแล้ว เจ็ด รุ่น รวม สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ร้อยละหกสิบแปด และด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ร้อยละสามสิบเอ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทุกคนกว่าจะสำเร็จการศึกษาต้องอาศัยความภาคเพียรพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจและทุ่มเทอย่างมากในการศึกษาเล่าเรียนบัณฑิตทุกคนอย่าได้ละทิ้งคุณสมบัติที่ว่านี้เพราะจะสามารถนำไปใช้เมื่อประกอบอาชีพการงานได้เป็นอย่างดี แม้เมื่อมีปัญหาหรืออุปสรรคในหน้าที่การงานหรือการดำเนินชีวิตคุณสมบัติดังกล่าวผนวกกับสติปัญญาความมีเหตุมีผลรู้แยกแยะผิดชอบชั่วดีกระจ่างแจ้งจะช่วยให้คลี่คลายปัญหาหรืออุปสรรคทั้งหลายสำเร็จด้วยดีทั้งจะมีความเจริญในหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีไม่เสื่อมทรามตกต่ำ หลังเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแล้วทอดพระเนตรการแสดงขับร้องเพลงประสานเสียงของนักเรียนโรงเรียนกำเนิดวิทย์และนิสิตสถาบันวิทยาสิริเมธีเป็นเพลงพระราชนิพนธ์สองบทเพลงคือ Still on My Mind รักและเพลง Something Good จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารปฏิบัติการต้นแบบหรืออาคาร จี พี เอส ซี Pilot Plant Entry ณ สถาบันวิทยาสิริเมธีมีบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนสนับสนุนการก่อสร้างเพื่อเป็นสถานที่ทดลองพัฒนาเทคโนโลยีระดับนำร่องก่อนเข้าสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาคณาจารย์และผู้ประกอบการนำงานวิจัยที่คิดประดิษฐ์ขึ้นทดลองในห้องปฏิบัติการเพื่อพัฒนาไปสู่งานวิจัยที่จะผลิตออกสู่เชิงพาณิชย์ได้จริงช่วยลดความเสี่ยงและลดต้นทุนการเริ่มธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนสามารถศึกษาวิจัยเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในระดับอุตสาหกรรม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานด้านวิชาการงานวิจัยและนวัตกรรมตลอดระยะเวลา สิบ ปีของสถาบันวิทยาสิริเมธีมุ่งผลิตงานวิจัยคุณภาพสูงในระดับสากลทำให้ Nature Index และ Computer Science Ranking จัดอันดับให้เป็นสถาบันที่หนึ่งของประเทศไทยที่มีผลงานชั้นเลิศด้านวิทยาศาสตร์โดยหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของสถาบันวิทยาสิริเมธีคือผลักดันให้งานวิจัยที่มีศักยภาพสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ที่ผ่านมามีผลงานวิจัยยื่นขอรับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ผลงาน นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการโรงงานต้นแบบสำหรับกระบวนการเพิ่มมูลค่าไบโอเอทานอลเป็นสารเคมีหรือวัสดุมูลค่าเพิ่มแบบครบวงจรมุ่งเน้นการพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาซีโอไลท์แบบสองมิติเพื่อใช้ในกระบวนการผลิตเชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นิทรรศการ Robotic Project มุ่งเน้นวิจัยหุ่นยนต์เพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น หุ่นยนต์ด้านการแพทย์ หุ่นยนต์สำรวจ ตรวจจับรอยแตกร้าวในถังแรงดัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในอุตสาหกรรม สถาบันวิทยาสิริเมธีมีศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นแนวหน้ามีสี่สำนักวิชา ได้แก่สำนักวิชาวิทยาการโมเลกุล สำนักวิชาวิทยาการพลังงาน สำนักวิชาวิทยาการชีวโมเลกุล สำนักวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ผลิตบุคลากรที่มีศักยภาพสูงด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมเพื่อรองรับการเติบโตด้านเศรษฐกิจส่งเสริมความยั่งยืนแก่สังคมและสิ่งแวดล้อม ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนกำเนิดวิทย์โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานกรรมการมูลนิธิพลังงานสร้างสรรค์นวัตกรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าสิบปีโรงเรียนกำเนิดวิทย์และโครงการห้องปฏิบัติการทางเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ and Mechatronics Lab เค วิส ปตท.จัดสร้างห้องปฏิบัติการแห่งนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกำเนิดวิทย์ได้พัฒนาทักษะด้านปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการหุ่นยนต์ที่จำเป็นสำหรับอนาคต เน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และระบบกลไกสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆในยุคดิจิทัล โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนเชิงปฏิบัติการต่างๆอาทิการเรียนการสอนด้านปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการหุ่นยนต์ผู้เรียนจะได้ศึกษาแนวคิดพื้นฐานและความสำคัญของปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการหุ่นยนต์รวมถึงฝึกปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดเจตคติที่ดีต่อเทคโนโลยี เอ ไอ และหุ่นยนต์และการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมด้านปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทต่อชีวิตประจำวันช่วยทำงานและอำนวยความสะดวกให้แก่คนทั่วโลกส่วนวิทยาการหุ่นยนต์มีความแม่นยำและฉลาดมากขึ้นช่วยลดปัญหาความผิดพลาดการทำงานของมนุษย์ ทอดพระเนตรการเรียนการสอนของกลุ่มวิชา Human Science เป็นการบูรณาการข้ามสายวิชาระหว่างภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์และศิลปะส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันได้แสดงแง่คิดที่มีเหตุมีผลและมุมมองต่อสังคมเชิงบวก การแสดงระบำมยุราภิรมย์ของนักเรียนหญิงที่สนใจด้านนาฏศิลป์ไทยคิดท่ารำและแต่งกายเป็นนกยูงสัตว์ปีกที่พบมากในพื้นที่วังจันทร์มาเล่การเรียนการสอนธรรมชาติและการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์เป็นการเรียนพื้นฐานช่วยฝึกให้นักเรียนมีกระบวนการคิดเป็นขั้นเป็นตอนต่อยอดไปสู่การตั้งโจทย์การวิจัยได้ต่อไป ตลอดระยะเวลา สิบ ปี โรงเรียนกำเนิดวิทย์มุ่งเน้นผลิตนักเรียนระดับมัธยมปลายที่มีมาตรฐานสูงด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีจัดหลักสูตรเฉพาะทางที่เข้มข้นสนับสนุนให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างเยาวชนที่มีศักยภาพสูงด้าน สเต็ม Science Technology Engineering Mathematics สร้างผลงานวิจัยได้รับรางวัลจากการแข่งขันทั้งระดับชาติและนานาชาติจำนวนมาก รวมถึงมีผลงานจดอนุสิทธิบัตรตีพิมพ์ในวารสารวิชาการชั้นนำและได้รับเชิญให้นำเสนอผลงานในเวทีระดับนานาชาติ นอกจากนี้นักเรียนกำเนิดวิทย์ยังเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมพัฒนาตนเองอีกหลายด้าน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทของกลุ่มปตท.และหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนร่วมสร้างอนาคตให้กับประเทศไทย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งณอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขตพระนคร วันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันที่ฝ่ายเยอรมันและฝ่ายสัมพันธมิตรได้ลงนามในสัญญาสงบศึกบนรถไฟณเมืองคองเบียนประเทศฝรั่งเศส จึงได้กำหนดให้เป็นวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดจัดงานเป็นประจำทุกปีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมของทหารอาสาไทยที่เดินทางไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งณทวีปยุโรป โดยทหารอาสาได้แสดงความกล้าหาญและเสียสละจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศเป็นการสร้างเกียรติภูมิและยังประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติมาจนถึงปัจจุบัน ทางนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิทหารอาสาที่เสียชีวิตและเพื่อเป็นการอนุสรณ์รำลึกถึงความกล้าหาญและเสียสละของเหล่าทหารอาสา องคมนตรีประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัด มีระเบียบวาระอาทิสรุปผลการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพื้นที่ภาคเหนือปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด สรุปข้อมูลการมอบสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการขอรับการสนับสนุนสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผลการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้าสิบสาม โครงการและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หกสิบสาม โครงการในพื้นที่ภาคเหนือ สรุปผลการดำเนินงานโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งนี้ยังร่วมพิจารณาแผนการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วอาทิคณะกรรมการหมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า จังหวัดสระแก้วสมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์ ท่านนี้สามารถไปลงนามถวายพระพรได้ทุกวันที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาตามบัญชีดังนี้ ธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง บัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า บัญชีกระแสรายวันสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย เลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ แปด บัญชีกระแสรายวันสาขาสวนจิตรลดา หรือสแกน คิว อาร์ Code ผู้บริจาคที่ประสงค์จะรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีทวีคูณสองเท่า กรุณาส่งหลักฐานการบริจาค พร้อมชื่อที่อยู่และเลขที่บัตรประชาชน มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ชัยพัฒน์ หนึ่งเก้า รายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า แปด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์เก้า จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ